สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันในกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆ คะวันนี้คุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆดูนะคะ จะมาชวนทดลองภาพมหัศจรรย์ค่ะ วันนี้เราจะทดลองเรื่อง ภาพกลับด้านได้อย่างไร เด็กๆ สงสัยไหมคะ อยากทำหรือยังเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์ของคุณครูหาได้ง่ายที่บ้านของเด็กๆก็ทำได้นะคะ มีแก้วน้ำค่ะ ใส่น้ำไว้แล้วนะคะ น้ำเปล่า สีเมจิกค่ะ เด็กๆมีแล้วทุกคนใช่ไหมคะ แล้วก็กระดาษแข็งธรรมดาค่ะ นะคะ วิธีการทำนะคะเด็กๆไม่ยากเลย เพียงแต่เด็กๆวาดรูปภาพอะไรก็ได้นะคะ ลงไปในกระดาษนะคะ คุณครูวาดภาพเสร็จแล้ว คุณครูก็จะนำแก้วน้ำนะคะ ไว้ที่หน้าภาพ เด็กๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กนำแก้วน้ำมาวางไว้ที่ภาพนะคะ แล้วเด็กๆค่อยๆหมุนภาพไปนะคะ และเด็กๆจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงยังไงคะเด็กๆทำไมภาพถึงกลับด้านได้อย่างไร ก็เพราะว่าเป็นการหักเหของแสงนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้ดูการทดลองแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำแล้วก็ ส่งรูปภาพหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอให้คุณครูดูก็ได้นะคะ เด็กๆต้องค่อยๆเลื่อนภาพนะคะ ถึงจะได้เห็นชัดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอให้เด็กๆทดลองกิจกรรมวิทยาศาสตร์อย่างมีความสุขนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ